ทะลุมิติมาเป็นคุณชายตอนที่ 36 ฮ่องเต้ทำการไต่สวนหมิงหยางและองค์ชายสี่ด้วยตัวเอง เพราะกลัวว่าทั้งสององค์ชาย จะถูกทรมานและทนไม่ไหว และอาจจะตาย พอเห็นสภาพของหมิงหยางและองค์ชายสี่ตอนที่มาเข้าเฝ้าที่ห้องพระโรง ทำให้ฮ่องเต้ถึงกับสะเทือนใจ ว่าทำไมรัชทายาทถึงได้ทำร้าย พี่น้องที่คลานตามกันมาได้ถึงขนาดนี้ ทรงตัดสินเถอะพะยะค่ะ หม่อมฉันเชื่อว่า มิงหยางกับองค์ชายสี่มีความผิดอย่างแน่นอน ใจเย็นรัชทายาท ข้ามีเรื่องจะถามเจ้าก่อนพะยะค่ะฮ่องเต้ กองกำลังทหารของเจ้าทำไมถึงได้มีมากมาย ถ้าเป็นกองกำลังของมิงหยางจริงทำไมถึงมาอยู่กับเจ้าได้ เสด็จพ่อ ฮ่องเต้ คืออย่างนี้พะยะค่ะ หมิงหยางจอมจำนน เพราะกลัวว่าจะถูกจับได้เรื่องข้อหากบฏ ก็เลยยอมสละกำลังทหารให้กับหม่อมฉันพะยะค่ะ ถ้าเป็นเยี่ยงนั้นแล้วหมิงหยางจะก่อกบฏได้เยี่ยงไร ในเมื่อทหารอยู่ในมือเจ้า กบฏก็คือกบฏ เพราะหมิงหยางตั้งใจจะกบฏอยู่แล้ว แต่หากถูกหม่อมฉันจับได้ซะก่อนพะยะค่ะ เหลวไหลสิ้นดี ยายต้องรอถึงวันนี้ คือหม่อมฉันคิดว่าหมิงหยางอาจจะไม่พร้อมพะยะค่ะ ถ้างั้นข้าจะถามหมิงหยาง กับองค์ชายสี่ พวกเจ้าสองคนคิดจะก่อกบฏใช่หรือไม่ ไม่พะยะค่ะ หม่อมฉันไม่เคยคิดก่อกบฏ หม่อมฉันก็เหมือนกันพะยะค่ะ องค์ชายสี่ยืนยันหนักแน่น หลังจากพูดต่อจากหมิงหยาง แต่คนของรัชทายาทมากมายนัก ทั้งเสนาต้วน สนมเอกที่เป็นบุตรสาวของเสนาต้วน แล้วก็เจียวโจที่เข้ามาเป็นพยานทำให้ฮ่องเต้ค่อนข้างหนักใจ ในขณะที่ฮ่องเต้กำลังหนักใจอยู่นั้น คิดว่าเสียอย่างไร เขาก็ต้องลงโทษหมิงหยางกับองค์ชายสี่แม้จะจำใจแต่ฮ่องเต้ก็ทำยังไม่ทันสั่ง ท่านเจ้าเมืองและเยี่ยนถังสองพ่อลูกกลับเป็นพยานให้หมิงหยางและองค์ชายสี่ว่าไม่ได้คิดกบฏ แม้จะมีกองกำลังทหารก็เพราะไว้ช่วยเหลือชาวบ้าน ช่วยเหลือทั้งเสบียง และชาวบ้านที่เกิดภัยธรรมชาติก็ใช้ทหารกลุ่มนี้ พวกเขาเป็นพยานได้และมีหลักฐานเพราะเคยไปสอดแนมหลายครั้ง เยี่ยนถังมอบหลักฐานให้กับฮ่องเต้ เพราะตัวเองเคยไปสืบเรื่องนี้เลยปะทะกับคนขององค์ชายหมิงหยางและถูกลอบทำร้าย เมื่อมีหลักฐานช่วยหมิงหยางกับองค์ชายสี่ฮ่องเต้เลยรีบตัดสินปล่อยตัวทั้งสองคน แต่ให้กักตัวอยู่ในจวนชั่วคราว รัชทายาทที่ไม่พอใจมากรวมถึงเจียวจูก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะเป็นฮองเฮาที่อยู่เบื้องหลัง ท่านเจ้าเมืองและเยี่ยนถังสองพ่อลูก หลังจากหมิงหยางลงชายสี่ถูกปล่อยตัว เฉินเฟยกับอาม่าก็ดีใจมาก รีบขอบคุณฮองเฮา เจ้าไม่ต้องขอบคุณข้าหรอก คนที่เจ้าควรขอบคุณก็คือเยี่ยนถังกับท่านเจ้าเมือง เป็นไปได้ยังไงพะยะค่ะฮองเฮา เฉินเฟยถามด้วยความแปลกใจ ก็เพราะความรัก เยี่ยนถังรักเจ้า หม่อมฉันไม่คิดเลยว่าความรักของเยี่ยนถัง จะช่วยหม่อมฉันได้ถึงขนาดนี้ ช่วยทุกคนเลยแหละ แต่ก็ไม่ดีนัก ตอนนี้สองพ่อลูกกำลังตกอยู่ในอันตราย อาจถูกรัชทายาทเล่นงานได้ทุกเมื่อ ถ้าเช่นนั้นจะทำอย่างไรดี ฮองเฮา ทรงช่วยสองคนนั่นด้วยนะพะยะค่ะ ต่อให้เจ้าไม่ขอ ข้าก็ช่วยอยู่แล้ว ขอบพระทัยพะยะค่ะ อามา เจ้าล่ะ พอจะมีแผน ช่วยเยี่ยนถังกับท่านเจ้าเมืองหรือไม่ พะยะค่ะ หม่อมฉันคิดว่า ถ้าทหารที่องค์รัชทายาทกลับคืนไปสู่องค์ชายหมิงหยาง พอถึงเวลานั้น องค์รัชทายาทอาจจะทำอะไรได้ไม่มากนัก ข้าก็คิดเหมือนเจ้า เรื่องนี้เห็นทีข้าต้องคุยกับฮ่องเต้เสียแล้ว เรื่องนี้ไม่ใช่เพราะข้าช่วยทีเดียว เป็นเพราะเจินเฟยเป็นคนดี มีแต่ผู้คนรักใคร่ ส่วนเจ้ามา ฉลาดและกล้าหาญ ขอพระทัยฮองเฮาพะยะค่ะ ขอพระทัยฮองเฮาพะยะค่ะ เจ้าสองคนไปเถอะ ข้าจะส่งพวกเจ้าไปที่จวนของหมิงหยาง พะยะค่ะ ขอพระทัยฮองเฮา แม้ฮองเฮาอยากจะรั้งเฉินเฟยไว้ เพราะนางเอ็นดูเฉินเฟยมาก แต่นางก็รู้ว่า คนที่เฉินเฟยปรารถนาที่จะพบเจอคือหมิงหยาง นางจึงไม่อาจรั้งไว้ได้ ทางเยี่ยนถังแม้จะมีความสุข ที่ช่วยเฉินเฟย ให้กลับมาอยู่กับคนรักได้ แม้ตัวเองจะไม่สมหวัง เจ้าเสียใจหรือเยี่ยนถัง ไม่ขอรับท่านพ่อ ขอเพียงเฉินเฟยมีความสุขหม่อมฉันก็มีความสุข แต่ที่ข้าไม่เข้าใจทำไมท่านพ่อถึงยอมช่วยขอรับ ที่ข้ายอมช่วย เพราะรู้ว่ารัชทายาทแทบจะไม่มีความคิดเป็นของตัวเอง กลับเชื่อคนรอบข้างทำในสิ่งที่ผิด ถ้าพวกเราไม่เป็นคนสืบเรื่ององค์ชายของหมิงหยางองค์ชายสี่ก็คงไม่รู้ว่า ทั้งสององค์ชาย ไม่ได้ทำอะไรที่ไม่ดีเลย นั่นสิครับท่านพ่อ เป็นเพราะเจียวจูยุยงองค์รัชทายาท ไม่แค่เจียวจูหรอก เสนาต้วนก็มีส่วน ซึ่งท่านเจ้าเมืองก็รู้ดี ส่วนเจียวจูเจ็บใจนักหมิงหยางกับองค์ชายสีรอดไปได้ หากจะเล่นงานอีกก็คงไม่มีโอกาส รัชทายาทก็ผางมาโกรธนาง เป็นเพราะเจ้าทำไมไม่บอกข้าตั้งแต่แรก ว่าเยี่ยนถังคิดไม่ซื่อ หม่อมฉันไม่คิดว่าเยี่ยนถังจะกล้านี่เพคะ เจ้าแต่คิดแต่คิด แต่ไม่เคยทำรัชทายาทเอาแต่ทรงตำหนิหม่อมฉัน ถูกต้องแล้วเหรอเพคะ ความจริงแล้ว ความผิดนี้ เสนาต้วนก็มีส่วน ลงโทษเขาสิเพคะ ข้าก็ไม่ปล่อยเขาแน่ จริงเหรอเพคะรัชทายาทชอบเฉินเฟย มีเหรอ จะกล้าทำร้ายเสนาต้วน เจ้าอย่ามารู้ดีไปกว่าตัวข้าเพคะ นางกลายเป็นสตรีร้ายกาจไปแล้ว ไม่อาจจับมิงหยางลงชายสีได้ หรือแม้แต่เยี่ยนทางที่นางถูกใจ เพื่อไม่ให้ใครมาละแกและทำร้ายนางได้ ไม่ว่าจะเป็นฮองเฮาหรือหมิงหยาง หรือองค์ชายสี่นางจะต้องแต่งกับองค์รัชทายาทนางจึงบอกเขาว่านางท้องทำให้องค์รัชทายาทตกใจและไม่อยากเชื่อ นางจึงให้กุมารมาตรวจร่างกายของนางต่อหน้าองค์รัชทายาทว่านางท้องจริงๆ กุมาเองก็ไม่เชื่อทำไมนางถึงท้องได้ แต่ก็ได้แค่สงสัย ถ้าเจียวจูได้แต่งกับรัชทายาทเขาก็จะสบายไปด้วย รัชทายาทถึงกับเครียด เมื่อนางท้อง แม้ไม่อยากจะแต่ง แต่เด็กในท้องก็เป็นลูก เขาก็ต้องรับปากนางว่าจะทูลเรื่องนี้กับฮ่องเต้ ซึ่งแม้รัชทายาทไม่ทำเจียวจูนี่แหละ จะเป็นคนทำเอง ทางหมิงหยาง ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส พอมีเฉินเฟยมาคอยดูแล เขาก็ต้องเข้มแข็ง เพราะไม่อยากให้เฉินเฟยร้องไห้ เจ็บมากไหมหมิงหยาง ไม่เจ็บหรอก แต่แผลของท่านเยอะไปหมดเลย ข้าบอกแล้วว่าไม่เจ็บ แค่เห็นหน้าเจ้า ข้าก็ไม่รู้สึกเจ็บเลยสักนิด ยังจะมาพูดอีก และอามาล่ะ อามาดูแลองค์ชายซีอยู่หมิงหยาง และจะทายาทต้องหาโอกาสทำลายท่านอีกแน่ มันไม่มีโอกาสนั้นอีกแล้ว จริงเหรอ ขอเพียงฮ่องเต้เชื่อใจพวกข้าก็จะไม่เกิดเรื่อง ดีจัง ทางอามาถึงกับปวดหัว องค์ชายสี่ได้รับบาดเจ็บสาหัสก็จริง แต่ทำตัวเหมือนเป็นง่อย จะลุกจะนั่งก็ต้องประคอง แม้แต่อาหารก็ต้องป้อน ยาก็ต้องป้อน ขาดอย่างเดียวที่ยังไม่ได้ทำคือเคี่ยวข้าวให้ ก็ข้าเจ็บไปทั้งตัวจะทำได้อย่างไร เมื่อครู่ข้าไปดูองค์ชายหมิงหยางมาแล้ว ไม่เห็นองค์ชายหมิงหยาง จะเรื่องมากเท่าองค์ชายเลย นี่เจ้าว่าข้าหรือข้าเจ็บจะตายอยู่แล้ว หรือเจ้าอยากให้ข้าตาย ไม่ไม่ ไม่พะยะค่ะหม่อมฉันไม่ได้อยากให้องค์ชายสี่ตายซะหน่อย เจ้านะปากไม่ตรงกับใจ ความจริงแล้ว เจ้าก็อยากดูแลข้าอย่างใกล้ชิดใช่ไหมล่ะ ใครบอกพะยะค่ะ ข้านี่แหละบอกอามา เมื่อไหร่ เจ้าจะมองข้าดีบ้าง หม่อมฉันก็พยายามอยู่พะยะค่ะ นี่เหรอพยายาม องค์ชาย เสวยยาแล้วก็ทรงนอนเถอะพะยะค่ะ แต่ข้าอยากมองหน้าเจ้า องค์ชาย จะมองหน้าหม่อมฉันทำไมพะยะค่ะ ข้ากลัวมากรู้ไหมข้ากลัวว่าข้าจะไม่ได้เห็นหน้าเจ้า แต่ตอนนี้องค์ชายทรงไม่เป็นไรแล้วรีพะยะค่ะ ตอนนี้ก็คือตอนนี้ แต่ตอนนั้นข้ากลัวว่าข้าจะไม่ได้บอกบางอย่างกับเจ้า ก่อนที่ข้าจะตาย อย่าพูดอีกเลยพะยะค่ะ มันก็ผ่านมาแล้ว แต่วันนี้ข้าต้องพูดกับเจ้านะมา อะไรเหรอพะยะค่ะ คือข้า องค์ชายสี่กำลังจะพูดและสารภาพอะไรบางอย่าง แต่กูมาก็เข้ามาซะก่อนล้อมหงล้อมไห้ เข้าไปหาองค์ชายสี่อามา มองอย่างเอือมละอา ในความเสแสร้งของกูมา องค์ชายสี่ปลอดภัยแล้ว หม่อมฉันดีใจที่สุดพะยะค่ะ เจ้ามาได้อย่างไร หม่อมฉัน พอรู้ว่าองค์ชายสี่ปลอดภัยแล้ว หม่อมฉันก็รีบมาเลยพะยะค่ะ องค์ชายสี่ไม่เป็นอะไร ก็ดีที่สุดแล้ว จริงเหรอ ก่อนหน้านี้เจ้าไม่ได้พูดแบบนี้นี่อามา เจ้าเกลียดข้าข้ารู้ดี ก่อนหน้านี้ไม่ว่าข้าจะทำอะไรลงไป เป็นเพราะเจียจูบังคับข้า ข้าไม่มีทางเลือก ข้าไม่เชื่อเจ้าหรอก พอเถอะนะเลิกทะเลาะกันสักที ข้าเจ็บขนาดนี้พวกเจ้ายังทะเลาะกัน ถ้าเช่นนั้น องค์ชายสี่ก็เชิญจัดการเองเถอะพะยะค่ะ ว่าจะทำยังไงกับกูมาหม่อมฉันขอตัว เดี๋ยวอามา เดี๋ยว องค์ชายสี่ที่แทบจะลุกไม่ขึ้น ตอนนี้ถึงกับผุดลุกขึ้นนั่ง แต่อามากับกอดเอวเขาไว้แน่น ปล่อยข้ากูมา องค์ชายอย่าขยับเลยพะยะค่ะ จะทรงเจ็บมากนะพะยะค่ะ ให้หม่อมฉันดูแลก็ได้พะยะค่ะ ไม่ต้อง คนที่ข้าอยากให้ดูแลก็คืออามา ไม่ใช่เจ้า องค์ชาย องค์ชายสี่โมโหมาก เขาสั่งทหารให้มาลากกุมาออกไป กุมาถูกทหารลาก เดินผ่านหน้าอามา และร้องขอให้อามาช่วย แต่อามาเลือกที่จะเมิน จากนั้นกุมาก็โดนโบย20ไม้ แล้วถูกไล่ออกจากจวนไป ทางอามาก็ย้อนกลับมาดูองค์ชายสี่ เมื่อทหารมาบอกว่าองค์ชายสี่อาการทรุดหนัก พอมาถึงก็เห็นองค์ชายสี่นอนนิ่ง อามาตกใจมาก องค์ชาย เป็นอะไรเหรอพะยะค่ะ องค์ชาย องค์ชายสี่ค่อยๆลืมตา และแซงทำเป็นหายใจไม่ออกทำให้อามาต้องประคองให้ลุกนั่ง เป็นอย่างไรบ้าง หายใจพร่องขึ้นไหมพะยะค่ะ ดีจังที่มีเจ้า ไม่เช่นนั้นข้าคงขาดใจตาย องค์ชายพูดอะไรพะยะค่ะ นี่แกล้งเหรอพะยะค่ะ ข้าพูดจริง เมื่อครู่อามาทำให้ข้าโมโหเกือบตาย พอมีเจ้า ข้าก็เลย ไม่ต้องพูดแล้วพะยะค่ะ หากพูดอีกหม่อมฉันจะไปจริงๆด้วย อย่าไปนะอย่าไป ข้าไม่พูดแล้ว เจ้าต้องอยู่ข้างๆข้านะพะยะค่ะ ถ้าเช่นนั้นองค์ชายก็ทรงพักผ่อนเถอะพะยะค่ะ จะได้หายเร็วๆ เข้าใจแล้ว ถ้าเข้าใจก็นอนนะพะยะค่ะ องค์ชายสี่พยักหน้า อามาค่อยๆประคองให้เขานอนลง แต่องค์ชายสี่ไม่ได้หลับลืมตาแป๋วจ้องมองอามาพ่อมาเห็นว่าองค์ชายไม่ยอมหลับสักที เลยทำตาดุๆใส่ทำให้องค์ชายสี่ค่อยๆหลับตา เพราะกลัวว่าอามาจะโกรธเมื่อองค์ชายสี่หลับไปแล้วอามาก็ถึงกับถอนหายใจ มองใบหน้าหล่อที่ค่อนข้างซีด สภาพร่างกายจะแย่แค่ไหน แต่ความร้ายกับความเจ้าเล่ห์ยังอยู่เต็มร้อย